สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นกิจกรรม Pitching Day ของโครงการ Tech Talk นักศึกษาในวันนี้ที่นำเสนอผลงานทั้งหมด 34 กลุ่มนะคะ เด็กๆได้นำเสนอไอเดียนวัตกรรมที่ให้เกิดมูลค่าทางธุรกิจ ก็เป็นผลงานดีๆ ที่เด็กๆคิดกันมาตลอดทั้งภาคการศึกษานี้ ขอฝากความขอบคุณมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ที่ทำให้เกิดโครงการ Tech Talk แล้วก็ให้เด็กๆได้นำเสนอไอเดีย รวมถึงขอบคุณนักศึกษาทุกท่านที่ร่วมกิจกรรม แล้วก็นำเสนอไอเดียดีๆกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเรามีแนวคิดในการที่แบบว่าคือผมเป็นคนที่ชอบตกปลาอยู่แล้วนะครับผมก็เลยคิดว่า ตกปลาเนี่ยครับก็คือต้องใช้ความรู้มากมายในการตกปลาไม่ใช่แค่ตกปลาเฉยๆครับเราก็เลยแบบว่าถ้ามีอะไรที่สามารถทำให้คนตกปลาได้ง่ายขึ้นทำให้แบบหาแหล่งตกปลาได้ง่ายขึ้นนะครับผมเราก็เลยคิดถึงตัวแอปนี้ขึ้นมาครับในช่วยในการให้คนสำหรับตกปลาสำหรับมือใหม่ให้เขาได้ตกปลาที่ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นและได้ enjoy กับการตกปลามากขึ้นครับวิชา Tech Talk เนี่ยนะครับผมว่าเป็นวิชาที่สามารถช่วยเราในการคิดค้นธุรกิจที่แบบ จากสิ่งรอบตัวเข้ามามีทั้งการเวิร์กช็อปต่างๆที่ค่อนข้างสนุกสนานได้อยู่กับเพื่อนได้คิดค้นสิ่งต่างๆกับเพื่อนได้รวบรวมความคิดต่างๆด้วยกันนะครับผมมีทั้งความสนุกแล้วก็อาจารย์ก็น่ารักทุกคนครับอยากให้เชิญชวนทุกคนมาเรียนวิชา Tech Talk นี่มาเลยครับ